สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ควบคุมตัวนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้อายุ ยี่สิบแปด ปีหัวหน้ากาดกลุ่ม วีโวนี่ครับหรือว่า วี Volunteer ไปที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ที่บัลลังก์เก้าศาลก็ได้อ่านคำฟ้องซึ่งพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวแล้วก็ร้องขอให้ทำการฝากขัง หลังจากที่ศาลได้ไต่สวนเรียบร้อยศาลได้มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวนะครับโดยศาลนั้นยกสามเหตุผลด้วยกันตามข้อหาที่มีความผิดร้ายแรงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เป็นการกระทำผิดลบหลู่สถาบัน พระมหากษัตริย์แล้วก็มีพฤติการการกระทำเช่นนี้มาหลายครั้งแล้วก็เกรงว่าจะมีการกระทำการซ้ำอีกและเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานจึงนำตัวไปฝากขังเพื่อรอการพิจารณาคดีต่อไปโดยไม่ให้ประกันตัว ล่าสุดครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำกาฬสินธุ์ได้ทำการควบคุมตัวนายปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้เนี่ยนะครับ ไป ยังเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ท่ามกลางการดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวด และก็ท่ามกลางทีมงานที่ไปคอยให้กำลังใจนาย ปิยรัตน์จงเทพด้วยนะครับก็มีการชูสัญลักษณ์สามนิ้ว ให้กับโตโต้หลังจากที่โตโต้เดินลงมาจากรถก็หันมาทักทายโบกมือกับทีมงาน นะครับแล้วก็มีการชูสามนิ้วด้วยจากนั้นก็เดินก้มหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยเข้าไปยังเรือนจำ จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับคดีดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายปิยรัตน์ได้นำป้ายสติกเกอร์มีข้อความวิพากษ์วิจารณ์การจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลพร้อมกับมีการใส่ข้อความที่เป็นการดูหมิ่นสถาบันลงไปในแผ่นป้ายดังกล่าวไปติดตามต้นไม้เสาไฟฟ้าแล้วก็ซุ้มเฉลิมพระเกียรติกลางถนนในพื้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมกับมีการนำไปโพสต์ลงในโซเชียลก่อนจะถูกออกหมายจับดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ โตโต้ปิยรัตน์จงเทพนั้นได้ถูกควบคุมตัวอยู่ ในเรือนจำเนี่ยนะครับที่กรุงเทพมหานครก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ยางตลาดนั้นก็เดินทางไปดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับให้รับทราบ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าจากกรณีที่โตโต้ควบคุมตัวเอาไว้ในกรณีอั้งยี่ซ่องโจรเนี่ยนะครับทนายความก็ได้มีการไปขอปล่อยตัวชั่วคราวให้กับทางด้านโตโต้ปิยรัตน์ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ศาลก็มีการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีการใช้วงเงินประกัน สี่หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับแล้วก็ห้ามโตโต้นั้นไปร่วมกิจกรรมการชุมนุมห้ามพกพาอาวุธไปในที่ชุมนุมเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นทางด้าน สภ.ยางตลาดได้ไปดำเนินการขออายัดตัวโตโต้เนี่ยเพื่อควบคุมตัวมาดำเนินคดีที่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับวันนี้ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็ไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวก็ทำให้โตโต้นั้นต้องนอนคุกต่อไปนะครับ